ญานะ มันจะเห็นทุกอย่างไม่เที่ยงแต่มีตัวเราเที่ยง จิตในเที่ยง นะคลายออกอย่างนี้ค่อยๆรู้สึกไป รู้สึกธรรมดาธรรมดานะ รู้สึกไป ตอนทำในรูปแบบก็ทำไปแล้ว นะจะหายใจเข้าพุทออกโธหรืออะไรก็ทำ แต่ไม่ได้มุ่งไปที่ความสงบ นะทำไปเพื่อฝึกสติ หายใจไป จิตหนีไปก็รู้จิตถลำไปเพ่งก็รู้เนี่ยทำไปเพื่อฝึกสติ พอสติเราถูกต้องสมาธิที่ถูกต้องก็จะเกิด นะแต่ถ้าเราไม่ได้มุ่งฝึกสติเรามุ่งบังคับจิตนะมันจะได้มิจฉาสมาธิขึ้นมา เบอร์ 7
เบอร์7ถือศีลห้าเดินจงกรมสลับนั่งสมาธิใช้พุทโธเป็นวิหารธรรม ระหว่างวันพยายามรู้สึกตัวแต่ทำได้ไม่บ่อย เวลาเห็นกิเลสตัวเองจะรู้สึกมาที่ลมหายใจและท่องพุทโธ เห็นความคิดสลับไปมา เวลาโกรธคุมตัวเองไม่ค่อยได้ หลังโกรธจบไปแล้วทุกข์ทรมานใจเป็นอย่างมาก คุมความโกรธอย่างไรดีครับ
คุมไม่ได้หรอก แต่ถ้าเราเห็นนะว่าพอโกรธไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือทุกข์นะ เห็นบ่อยๆอะ ต่อไปจิตมันไม่เอาหรอกมันเห็นทุกข์ นะเห็นทุกข์เห็นโทษ จิตมันก็ค่อยคลายออกคลายออก เวลาเราโกรธคนอื่นนะแต่คนแรกที่ทุกข์และคนสุดท้ายที่ทุกข์ก็คือตัวเราเองนะ มันทุกข์ ไม่ต้องแก้นะ ยิ่งอยากแก้นะยิ่งโทสะแรงนะ โกรธขึ้นมาก็รู้ หายโกรธก็รู้นะ ถ้าโกรธแล้วทำผิดศีลเช่นไปด่าคนนะ นั่นต้องรับวิบาก นะ ได้รับวิบากแก้ไม่ได้ อย่างเราโกรธแล้วเราด่าเขานะเขาก็เกลียดเรา จิตใจเราเวลาเราอารมณ์ไม่ดีเราก็ว่าคนโน้นว่าคนนี้เคยตัว เนี่ยจิตจะว่าคนได้เร็วขึ้นเร็วขึ้น อันนี้เป็นวิบากของเรานะที่เราสะสม เราจะเป็นคนไม่ดี นะ เวลาอาศัยสตินะโกรธขึ้นมาเรารู้ รู้ไม่ทัน ไปละเมิดศีลเข้าแล้วจิตเศร้าหมอง เราก็เห็นทุกข์เห็นโทษ เนาะมีกิเลสแล้วไปกระทำกรรมไม่ดีก็มีวิบากที่เศร้าหมองแก้ไม่ได้นะวิบากต้องรับ นะ แล้วต่อไปจิตมันจะเข็ดขยาดโอ้โกรธทีไรก็ทุกข์ทุกทีเลยเห็นอย่างนี้นะมันก็เลิกโกรธไปเองแล้ว จริงจังกับชีวิตเยอะเกินไปไม่ดีนะ เหนื่อย นะ เราจริงจังกับชีวิตมาก เราเองก็เหนื่อยนะคนรอบๆเราก็เหนื่อยด้วย นะ easy easy นะ easy easy ไปนะ เนี่ยจิตอย่างนี้มันถึงจะดี นะ แล้วคนรอบตัวเราก็ เอาเบอร์8เบอร์7เห็นไหมจิตมันมีความสุขขึ้นมาเห็นไหม เนี่ยง่ายๆอย่างเงี้ยดูไป ไปยิ่งไปเค้นมันนะยิ่งเครียด เอาเบอร์8ว่ามา
เบอร์ 8นั่งสมาธิใช้อานาปานสติ สมาธิลงลึก ไม่เห็นจิตที่ไหลไปแช่ในความว่าง จึงติดอารมณ์ละเอียดก็เลยหยุดนั่ง มาเดินจงกรมและเคลื่อนไหวกายมากๆ เดินรู้สึกตัว ดูร่างกายที่เดินไม่ใช่ตัวเรา ดูจิตหลงแล้วรู้ ตอนนี้กำลังความรู้สึกตัวน้อย สมาธิน้อย ฟุ้งซ่านมาก โทสะมาก ขอวิธีภาวนาเพื่อเพิ่มความรู้สึกตัวครับ
ก็ทำสมาธิไปแล้ว จิตจะรวมก็ให้มันรวมไปนะ แต่ถ้ารวมลงไปแล้วเราต้องมีสติกำกับไว้ตลอด ไม่รวมแล้วเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวแค่นั้นแหละ นะ ถ้ารวมแล้วเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวนะมันจะเก็บกด พอขึ้นมาจากสมาธิเนี่ยจะอาละวาดเลยอารมณ์จะรุนแรง มันคล้ายๆเราไปนอนอยู่ในห้องปลอดเชื้อนานเกินไปนะ ถ้ามีสติกำกับเนี่ยนะจิตรวมลงไป นะไม่ขาดสตินะ